สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปสอนการเล่นเกม ROV นะครับสำหรับ iOS มาแล้วโอเค อันนี้คือ Apple 100% นะ ทีนี้เดี๋ยวเอาเวอร์ชันให้ดูก่อน ก่อนที่จะไปเริ่ม เวอร์ชันตอนนี้ก็เวอร์ชัน10 เห็นชัดเจนนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ก็คือก่อนอื่นเราต้องมีแอป มาแล้วนี่ตัวนี้ แอปตัวนี้แอปตัวนี้ ซึ่งเว็บอยู่นี่ นะครับ แล้วก็แตะอันบนเพื่อโหลดลงเครื่องได้เลย นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละ โหลดแอปมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรเลยฮะ พอโหลดเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ พอหลังจากมาหน้านี้เสร็จปั๊บเราก็มาตั้งค่า แล้วก็ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้การจัดการไฟล์ นี่เลยอันนี้ เราแตะเชื่อถือ แค่นั้นเองครับก็เข้าแอปได้แล้ว แต่ว่าผมแจ้งเพิ่มนะครับ ทีเนี้ยมันมีข้อแตกต่าง เห็นจอยที่วางอยู่ไหม จอยที่วางมีข้อแตกต่างแบบนี้ครับ หลังเข้าโปรแกรมเนี่ย เขาจะให้เราปลดล็อก ซึ่งเรากดตรงเนี้ย เขาจะให้เรา สมัครโดยใช้ WeChat หรือว่า QQ ก็ได้ อันนี้ง่ายครับ แค่แตะมันก็ผ่านแล้ว แต่หลังจากแตะแล้วผ่านเนี่ย เราแตะอีกทีเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เรา ล็อกอินนั่นเอง การล็อกอินทำแบบนี้นะครับ มี 2 วิธี 1 ก็ใช้จอยแบบนี้ หรือรุ่นไหนก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ได้ ผมแจ้งไม่ผิดนะ รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่จอย2จอย2ตัวนี้ก็ได้ นะครับ ทีเนี้ยมันต้องใช้เป็น QR code นะครับ ซึ่งก็สามารถทักเข้ามา ขอได้นะครับ แต่ผมขายนะ เพราะ QR code มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ทางบริษัทเขาต้องเอา นะครับ โอเค ก็คือถ้าเป็นจอยตัวเนี้ยต้องใช้ QR code และใช้มือถือเราเนี่ยสแกน ก็จะเข้าแอปนี้ได้นะครับ เคลียร์นะครับ มีแค่นี้เอง แต่ว่าถ้าเป็นจอยของ Handjoy ตัวของบริษัทมันเองเนี่ย ก็คือจะมีเป็นรูปจอย หลังเราเชื่อมต่อ ตรงเนี้ยเราก็ไปที่ Apple อ่ะ เดี๋ยวผมเชื่อมให้ดูเลยก็ได้ ดูนะ เป็นอย่างนี้ คือเชื่อมไม่ได้ กดสีเขียว ให้มันเป็นสีเขียวซะ เอ้ย ให้เป็นสีส้มพูดผิด อ่ะ ส้มแล้ว ส้มแล้ว มาที่บลูทูธ เคยเชื่อมต่อไปแล้ว ยกเลิก โอเค มาละ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยดูสีนะสังเกตที่สีตอนนี้ส้มนะ ลองเข้าแอป เห็นไหมฮะและตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยคือมา login แล้ว เสร็จแล้วครับไม่มีเลยเนี่ยเชื่อมเสร็จก็ login ละ สิ่งที่ต้องทำต่อคือย้อน พอหลังจากย้อนเสร็จเนี่ยมันก็จะมาเป็นหน้าแรกแบบนี้ แค่นี้เองจบแล้วครับไม่มีเลย เนี่ยฮะ iOS มีเท่านี้ นะครับทีนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมเอาเกมให้ดูเนาะส่วนการใช้จอยเล่นเกมหรือการตั้งค่าเนี่ยดูคลิปอื่นๆก็ได้นะเพราะว่าผมทำไปเยอะมากแล้วยังไงผมจะเอาไว้ท้ายคลิปไว้ให้เนาะก็กดลิงก์ไปดูเอาละกัน เดี๋ยวหน่อยนะ ROV นี่ตรงนี้ จริงๆเกมมันเยอะนะเนี่ย ROV อยู่นี่ ผมกดโหลดไว้แล้ว เกมว่าจะโหลดไม่ทันด้วยพอเพิ่งโหลด เห็นป่ะกดเสร็จก็โหลดละมีแค่นี้เองครับแต่ว่าของ iOS แจ้งก่อนนะว่าจะเป็นของเซิร์ฟนอก ฟังไม่ผิดนะเป็นเซิร์ฟนอก เกมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เกมนารูโตะอยู่นี่ฟรีสไตล์ Dragon Nest ภาคนี้เหมือนเกม PC ที่เราเคยเล่นอันนี้ก็เกม CF คือจริงๆเนี่ยเกมต้นฉบับมันเป็นของประเทศจีนนะครับแล้วคนไทยก็ซื้อ เช่าประมาณนั้นมามี Contra ด้วยมาใหม่ Contra ออนไลน์นะฮะ เห็นไหมอันนี้คือเกมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเกมให้ดูก่อนนะ สิ่งประเด็นหลักๆที่คนอยากได้คือเกมทีนี้เอาเกมให้ดู2อันนี้คือเกมออนไลน์นะครับอันนี้เป็นเกมบอย เกม Harvest Moon ก็อยู่ในนี้แหละเห็นป่ะ Sonic Contra ต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย เห็นไหม คือมันเยอะเนาะก็หลัก700กว่าเกมทีนี้เป็นอันนี้เกมบอย Advance อันนี้เกมบอย Color จริงๆก็ไม่ค่อยแตกต่างกันหรอกเนาะเล่นได้เหมือนกัน อันนี้เอาตัวเกมให้ดูนะ โอเคแค่2อันนี้ก็ปาไป 1,400 ละ Nintendo Super Family Com Family Com 2ตระกูลนี้ผมจำชื่อเกมไม่ได้น่าจะเป็นพวกเกมตู้นะ ประมาณเนี้ย ก็อีก แค่ 3-4 แอปนี้รวมกันก็ไม่ต่ำกว่า 3,000 แล้วนะทีนี้เป็นเกมของ PSP ด้วย แต่ PSP เกมมันจะน้อยหน่อยนะครับแต่ทุกเกมเล่นได้หมดเลยนะ โอเค เรียบร้อยส่วนวิธีที่เราจะเล่นทำยังไงโอเคทำเหมือนกันเลย ผมลองโหลดมาสักแอปนึงนะ Contra แล้วกันไวดี อันนี้หยุดโหลด โหลดแล้วนะ ปุ๊บแต่เราจะเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าแอปมันจะไม่มีที่หน้ามือถือ เห็นไหมไม่มีทำไงล่ะ ก็มาที่แอปนี้แหละแล้วก็มาที่รูปคนตรงนี้ Contra ขึ้นแล้วฮะ เนี่ย แตะก็มาละ ก็เล่นได้เลย ถามว่าคุณไม่มีจอยคุณเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะ แต่มันไม่ค่อยถนัด แต่ก็ถือว่ามาบอกแหล่งไว้โหลดเกมให้แล้วอ่ะ เนี่ยครบเลยเนี่ย ก็เล่นได้แต่ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวผมมองไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คือมันก็เล่นได้เนาะ เคลียร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอออกแป๊บนึง ปุ่มอยู่ไหนวะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค อันนี้บอกแหล่งโหลดให้แล้วนะ พอวิธีเล่นครบเลยนะ จอยไม่มีก็เล่นได้นะ แต่มีจอยมันจะเล่นถนัดกว่า ทีนี้สิ่งต้องการให้ดูต่อมาคือนี้ ส่วน หลักๆตรงนี้คือเกมที่เพิ่งโหลด คือเป็นเกมออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าเป็น ภาคอังกฤษที่เราเคยเล่นกันนี่แหละ อันนี้เอาเกมให้ดู เกมมันเพิ่งอัพนะครับ เอาให้ดูอาจจะมีพัฒนา เอ้ย ไม่ดิ ไม่เรียกว่าพัฒนา เพิ่งลง เห็นไหม เนี่ย Mortal Kombat 5 ก็เล่นได้ เป็นภาคอังกฤษนะครับ หลังลงเสร็จแล้วอะทุกอันเลยนะ เราเล่นประเทศไหนก็เป็น ภาษาประเทศนั้นนะครับ อันนี้ก็มี GTA ผมก็มีรีวิวนะครับ ครบ เกมแนวแข่งรถมีอะไรบ้าง ดูเอา นี่ถือว่าละเอียดเลยนะ ครบนะ ครบนะ เกมยังมีพัฒนาอีกนะ อันนี้คือเกมที่เขากำลังจะอัพอีก100กว่าเกม นะครับ เห็นป่ะ GTA Metal Slot Dungeon Hunter Lego มาครบเลย Final มีถึง Final 7 นะ เห็นป่ะ ผมต้องการจะบอกว่าไม่ได้เสียตังค์นะ เกมฟรีนะฮะ ผมโหลดลงมาลองแล้ว แล้วก็มีรีวิวแล้วด้วย เนี่ย ก็ตามเนี้ย เล่นอย่างนี้เลยเป๊ะๆ โอเค อันนี้เป็นในส่วนของ iOS นะครับ หวังว่าจะครบกันนะฮะ ก็ที่เหลือเดี๋ยว อันนี้ที่ผมติดค้างคืออันเดียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เข้าไปโหลดและทำตามได้เลย แค่นี้เรียบร้อยครับ